โอ้ย
โอ้ยบ่ลงวะ
บลง บลงยังได้มันลงแล้ว โอ้ยไม่เห็ดง่ายแท้เอาลงเอาลงเบิดเลยเนี่ยมันเห็ดง่ายโพดเอาลงเบิดโลดขนาด โอ้ยเสียเงินละควายบ้านฟาดอีโท ว้าย ไม่หยังคนเดียวดิ
โอ้ยเรื่องมาหางสาวมาวันนี้แห้งย้อนเบียร์สามขวดได้เลยนี่
ว่างั้น โอ้ ยเสียลูกโกแขกแล้วกูบานนี่ก็แขกก็แขกมานี่มานี่
เอ๊ะ
มานี่มานี่เว้ยข้าวเดียวข้าวเดียว
โอ้ยกันยังเลย ยัง
แล้วเหรอวะนี่
ไม่เลี้ยวแล้ว
ผมก็เฝ้าแล้วแท้
ไม่เลี้ยวดิ
เอาเอาเอาต้นนี้ลงให้มึงแน่นี่ต้นตะกสิทธิ์ต้นใหญ่ต้นนี้
โอ้ย ต้นใหญ่บาดเว้ยหางสามมามานี่
มันยังเอาลงไม่ได้บ่
บ่
สามขวด
ห่วย แม่นบ่นอบาน
ให้สามขวดไป
ลองมือไหวกัน
<laughs> โอ้ยเห็นแกกินนะวะ
สามขวด
โอ้ยเห็นแกกินโพด
ลงได้บ่นอบาน
มึงมึงมึงพี่น้อง
ลองลองมึงนะลองมึงลองมึง
โอ้ เอาเอาลองมึงอ่ะลงได้ก็ให้อีหลีละ โอ้ เห็นเบียร์บ่ได้ตัวนี้ โอ้ย
โอ้ยบ่ลงวะ
บ่ลง บ่ลงยังได้มันลงแล้ว โอ้ยไม่เห็ดง่ายแท้เอาลงเอาลงเบิดเลยเนี่ยมันเห็ดง่ายโพดเอาลงเบิดโลดขนาด โอ้ยเสียเงินละควายบ้านฟาดอีโท ว้าย ไม่หยังคนเดียวดิ
โอ้ยเรื่องมาหางสาวมาวันนี้แห้งย้อนเบียร์สามขวดได้เลยนี่
ว่างั้น โอ้ ยเสียลูกโกแขกแล้วกูบานนี่ ตัวกินเบียร์กันฮักโพด
ตายตาย
ที่แรกคือว่ามันลงมาได้
อ่าลงไปแล้วต้นไงวะ มันบ่แห้งแห้งบ่ถึง
โอ้ ย โอ้ยกูเงือดคักบาน
แห้งบ่ถึงมันก็มีหัวเสือแล้วหัวเสือมากก็แห้งถึงแล้วหมด
มึงลอยกินเบียร์กูได้นี่ ดันไปเลยบาน โอ้ยพี่น้องเสียลูกมันแล้วมันลอยกินเบียร์ผม
ตายตาย
ที่แรก
สามขวดได้สามขวดสามขวด
<laughs> โอ้ยตาย ที่แรกผมว่าสิล่อมันนั่นต่ำต้นไม้ต้นใหญ่ให้พี่น้องมึง บัดนี้แท้ยัง ผมน่ะเสียลูกมันครับ โอ้รถมันก็แห้งแล้ววะ ต้นผักเกษตรต้นบักไงนึงเฮ้ย ตอนตำที่แรกนี่ คิดว่าสิบ่ออกนะครับ
แห้งเลยว่าสามขวด
<laughs> โอ้ยเสียลูกแขกแล้วกู อาขัวเอ้ย อุ้ย เพื่อเบียร์สามขวดมันเอาออกได้อีหลีครับ
บอกว่าเอาลงมาได้เอาลงมาได้
<laughs> ตัวกูคัก เนี่ยครับดูความแรงรถ รถไม่ไปแต่ล้อไม่หยุดหมุนนะครับ
บอกว่ารถไฟเอาลงมาได้เอาลงมาได้มา
เศร้าเว้าเศร้าเว้าโอ้เสียเปรียบเลยงานนี่ เฮ็ดง่ายโพดเฮ้ เออ เฮ็ดให้มันสมเบียร์สามขวดกันนะ
ฮะ
เฮ็ดให้มันสมเบียร์สามขวดกันนะ เป็นไงครับพลังเทอร์โบ by เล็กโมดิฟาย
มันนี่ละมันนี่ละ
อ่าสุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็กโมดิฟาย เออ เออ
ญาติจะไม่ญาติยังไง
บ่มีดอกบ่มีดอกมันออกมาแล้ว เป็นไงครับ นี่ไม่ได้ไม่ได้ใช้สโลนะ เกียร์หนึ่งนะครับนี่ โอ้แห้งอีหลีครับนี่ครับเทอร์โบเล็กโมดิฟายนะครับ ว่าเรียบร้อยล่ะ เรียบร้อยแล้ว
ขวดนะสามขวด
อ่าโฆษณาเทอร์โบบนนี้คือแห้งครับเสียรถอ่ะ
บายเล็กมูนิฟาย
<laughs> โอ้เสียลูกเสียลูกครับคือตอนแรกได้ว่าตอนแรกเขาว่าสิมาย่องตัวต่ำต้นไม้เด้
โอ้ ย อ่านไปแล้วอ่ะ
โอ้ ยโอ้โหโอ้โห ที่แรกแล่นต่ำบ่ติงเนาะ
โอ้คือแห้งเหรอวะ
ที่แรกแล่นต่ำบ่ติงเนาะ
โอ้ตีมาสามขวดนี่โอ้ย
โอ้เงือดไหลเลยว่ะโอ้เสียลูกครับ
สามขวดนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสองบาท
ตอนแรกว่าสิมาล่อมันต่ำมัน ต่ำต้นไม้ไม่แปลว่าต่ำบ่ลงสีดามันแม่เอาไปมามันเห็นเบียร์สามขวดมันแห้งหลักอีหลีว่ะ
ต่ำสามบาทลมตึ้มรอดกันนี่แม่โอ้ต้นไม้ก็เป็นใจนะที่พี่น้องเอ้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอน โอ้แห้งอีหลีครับ นี่ครับรถไม่ไปล้อไม่หยุดนะครับนี่
เทอร์โบพี่เล็กครับ พี่เล็กโมดิฟาย
เทอร์โบไหมก่อน
พี่เล็กโมดิฟาย
อ่าโอ้ยูเป็นนี่ว่าเราอ่ะ
แห้งเป็นแห้งครับแห้งเป็นแห้ง
นี่ครับเทอร์โบพี่เล็กนะครับ คันนี้เป็นเทอร์โบ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับเอามาใส่แต่ว่า เฉพาะไส้มันนะโขงนอกโขงในไม่ใช่ครับเอ้ยโขงหน้าโขงหลังไม่ใช่นะครับ
โอ้ยจะกินเบียร์สามขวด
โอ้แรงจริงๆแรงจริง โอ้ตัวกินเบียร์กูครับโคตร นี่ครับโอ้แรงจริงครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกนะมันต้นใหญ่มากนะครับเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ โอ้จังหวะมันได้ครับผมเอา รอติดตามรับชมตอนต่อไปครับ
รถแห้งมากใช่วะ
<laughs> แห้งงานสามขวดละ